เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้เรื่องราวเกี่ยวกับการตัดสินใจของตัวอาร์เนอร์สล็อตนายใหญ่ดัชแมนของเรากันก่อนเลยเพราะแม้ว่าเขาจะนำทีมใกล้จะประสบความสำเร็จในการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมาครองได้อย่างยิ่งใหญ่ตั้งแต่ฤดูกาลแรกที่เข้ามากุมบังเหียนในทีมแอนฟิลด์ของเราแต่ในขณะเดียวกันสำหรับการแข่งขันฟุตบอลถ้วยในรายการอื่นๆนั้นไม่ว่าจะเป็นในการแข่งขันศึก เอฟ เอ คัพที่เราก็ชิงตกรอบตั้งแต่ไก่โหแถมยังเป็นการปราชัยในการแข่งขันรอบที่สี่ให้กับทีมที่เรียกได้ว่าเป็นทีมรองบอลจากลีกรองอย่างทางพรีมัธเอากาย ส่วนในการแข่งขันศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนั้นเราก็จอดป้ายในการแข่งขันรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายด้วยน้ำมือของทางเปแอสเชปารีสแซงต์แชร์แมง เช่นเดียวกันกับในการแข่งขันศึกคาราบาวคัพที่แม้ว่าเราจะสามารถกรุยทางไปถึงรอบชิงชนะเลิศได้แต่สุดท้ายก็ไปไม่ถึงฝั่งฝันไปปราชัยให้กับทางสาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดในนัดชิงดำอีก นั่นจึงทำให้มันเกิดเครื่องหมายคำถามเกี่ยวกับการทำทีมของทางสล็อตโดยเฉพาะอย่างยิ่งการจัดทัพลงสนามของเขาที่มีคนตั้งแง่กันค่อนข้างจะกว้างขวางว่าเป็นเพราะทางตัวเขามีการหมุนเวียนนักเตะน้อยกว่าที่ควรจะเป็นหรือไม่อย่างไรกัน ไม่ว่าจะเป็นในรายของทางฮาฟี่เอนเลียตวาตารุเอนโดหรือแม้กระทั่งทางเฟเดริโกเคียซาพวกเขาเหล่านี้ต่างก็ได้ลงสนามค่อนข้างจะมีความจำกัดต่างกันกับบรรดา สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของทีมเราที่ต้องลงสนามกันแบบทีๆเรียกได้ว่าเตะจนแข้งขากรอบกันเลยทีเดียว ทว่าล่าสุดตัวของทางสล็อตก็มีการออกมาปกป้องการตัดสินใจของเขาแถมเจ้าตัวไม่ได้ตัดสินใจลงมาด้วยความคิดของเขาเองแต่มีเหตุผลในด้านวิทยาศาสตร์มาเป็นหลักอ้างอิงตามหลักการวิจัยอีกด้วย มันมีผลการวิจัยออกมามากมายเลยนะว่ายิ่งคุณให้ทีมลงเล่นร่วมกันมากขึ้นเท่าไหร่พวกเขาก็จะเล่นด้วยกันดีขึ้นมากเท่านั้น สล็อตกล่าว นั่นแหละคือเหตุผลว่าทำไมผมถึงเป็นคนที่ไม่ชอบจะมีการหมุนเวียนนักเตะในทุกๆเกมแบบ ห้า หก หรือ เจ็ด ตำแหน่งอะไรแบบนั้นเพราะผมคิดว่ามันไม่ได้ช่วยให้คุณสามารถที่จะรักษาโมเมนตัมของเกมเอาไว้ได้เลยเพราะนักเตะแกนหลักสำคัญยังคงเป็นหัวใจของทีมเสมอ นี่เป็นฤดูกาลที่สองแล้วที่ทีมนี้ได้ลงเล่นร่วมกันนะดังนั้นผมคิดว่ามันมีส่วนช่วยให้เราพัฒนาขึ้นมาแต่บางครั้งมันก็จำเป็นจะต้องมีการเติมพลังงานใหม่ๆด้วยนักเตะใหม่ๆเข้ามาด้วย คุณเองจะต้องหาสมดุลในเรื่องเหล่านั้นให้ได้ในการแข่งขันฤดูกาลที่แล้วเราตัดสินใจที่จะเก็บนักเตะทุกคนเอาไว้กับทีมของเราต่อไปแล้วก็มีผู้จัดการทีมคนใหม่ที่ย้ายเข้ามาและเติมพลังงานบวกให้กับพวกเขาในช่วงเวลาเดียวกัน นั่นจะเป็นสิ่งที่เราจะมีการพัฒนาปรับปรุงให้ดีขึ้นไปในการแข่งขันฤดูกาลหน้า เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ไหนๆก็ฟังคำอธิบายของทางอาร์เนอร์สล็อตถึงเหตุผลในการตัดสินใจไม่ค่อยจะหมุนเวียนนักเตะของเขากันไปแล้ว เราก็ขยับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับตัวของทางเฟเดริโก เคียซ่าปีกทีมชาติอิตาลีกันบ้าง เพราะเขาเองก็เป็นนักเตะคนหนึ่งที่ได้ลงสนามอย่างจำกัดจำเขี่ยมากๆในการแข่งขันฤดูกาลนี้ และนับจนกระทั่งถึงปัจจุบันหลังจากที่เขาย้ายมาจากทางม้าลายยูเวนตุสย้อนกลับไปในช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์ที่แล้วด้วยสนนราคาในเบื้องต้น สิบ ล้านปอนด์บวกกับเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติมอีก สองจุดห้า ล้านปอนด์เขาก็เพิ่งจะมีโอกาสลงสนามในสีเสื้อของทางลิเวอร์พูลรวมไปทั้งสิ้นเพียงแค่ สิบสอง นัด ทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด นาที ด้วยเหตุนี้มันจึงเป็นที่คาดหมายกันอย่างกว้างขวางว่าตัวของทางเคียซ่าน่าจะเป็นนักเตะคนหนึ่งที่ถูกปล่อยออกจากทีมของเราไปในช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ โดยมีหลากหลายสโมสรในประเทศอิตาลีที่พร้อมจะอ้าแขนรับเขากลับไปสู่แผ่นดินแม่อีกครั้ง ทว่าล่าสุดตามความคิดเห็นของทางพอลเมอร์สันอดีตดาวเตะระดับตำนานของทางปืนใหญ่อาร์เซนอลก็มีการออกมาชี้ชัดถึงสาเหตุที่เขาคิดว่ายังไงเสียลิเวอร์พูลของเราก็ควรจะเก็บตัวของทางเคียซ่าเอาไว้กับทีมต่อไปในการแข่งขันฤดูกาลหน้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมันเป็นปีที่มีการแข่งขันในศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นที่ตัวของทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์สตาร์ทีมชาติอียิปต์เองอาจจะต้องห่างหายจากทีมของเราไปนานเป็นเดือนเลยทีเดียว มันมีการพูดถึงกันเยอะนะเกี่ยวกับการที่นักเตะคนนั้นคนนี้จะต้องย้ายออกจากทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลไปเมอร์สันกล่าว นอกจากในรายของทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์แล้วมันอาจจะมีบรรดาแนวรุกของพวกเขาอีกหนึ่งหรืออาจจะมากกว่านั้นที่ต้องอำลาถิ่นแอนฟิลด์ออกไปด้วย ผมรู้ดีว่าเฟเดริโก เคียซ่าเป็นนักเตะที่ไม่ค่อยจะได้มีส่วนร่วมกับทีมอย่างสม่ำเสมอแต่หากพวกเขามีทางเลือกให้สามารถที่จะเก็บเขาเอาไว้ได้ในความคิดเห็นส่วนตัวของผมแล้วผมก็คิดว่าพวกเขาควรจะทำเช่นนั้นนะ เขาเองก็แค่เป็นคนที่โชคร้ายเท่านั้นความหมายของผมก็คือคุณลองดูแนวรุกสามคนของพวกเขาสิว่ามันมีใครกันบ้างลิเวอร์พูลไม่ได้เจอกับปัญหาอาการบาดเจ็บมากมายในการแข่งขันฤดูกาลนี้นะแต่ใครจะไปรู้กันล่ะว่าในปีหน้าเรื่องราวเหล่านี้มันจะเปลี่ยนแปลงไปหรือไม่ นอกจากนี้ตัวของทางซาร่าเองก็ยังมีภารกิจที่ต้องเดินทางไปลงเล่นให้กับทีมชาติของเขาในศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นด้วยดังนั้นมันจึงสมเหตุสมผลกับการที่พวกเขาจะเก็บตัวของทางเคียซ่าเอาไว้กับทีมต่อไป ไหนๆก็พูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของหนึ่งในผู้เล่นในตำแหน่งแนวรุกของเรากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้เราจะขยับมาดูในส่วนของเกมรับกันบ้าง นั่นก็คือในรายของทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์แบ็คขวารองกัปตันทีมของเรานั่นเอง หลังจากปัจจุบันเขาเองเป็นหนึ่งในสามสตาร์ดังของทีมเราที่ยังคงไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่ หลังจากเพื่อนร่วมทีมอีกสองคน ไม่ว่าจะเป็นในรายของทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์และเวอร์กิลฟานไดค์ต่างก็จดปากกาต่อสัญญาฉบับใหม่กับทีมของเราออกไปแล้วคนละ สอง ปี ซึ่งผูกมัดพวกเขาในถิ่นแอนฟิลด์ยาวไปจนกระทั่งถึงช่วงซัมเมอร์ของปี สองพันยี่สิบเจ็ด ก็สำหรับในรายของทางเทรนต์นั้นมันก็เกิดกระแสข่าวลือออกมามากมายเกี่ยวกับอนาคตของเขาไม่เว้นแต่ละวัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับทางราชันชุดขาวเรอัลมาดริดที่พวกเขาก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจอยากจะเซ็นสัญญากับนักเตะรายนี้ตลอดรอบปีที่ผ่านมา ล่าสุดทางปีเตอร์คราวช์อดีตดาวเตะร่างโย่งของทีมเราก็มีการออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นดังกล่าวข้างต้นด้วย และเขาก็มีการฟันธงออกมาแบบตรงประเด็นเลยว่ายังไงเสียตัวของทางเทรนต์ก็คงจะเลือกย้ายไปร่วมถิ่นซานเตียโกเบนาบิวอยู่ดี ผมไม่คิดว่ามันจะมีใครที่ไร้เดียงสามากเพียงพอที่จะคิดว่าเทรนต์ยังไม่ได้ตัดสินใจเกี่ยวกับอนาคตของเขาลงไปจริงไหมล่ะคราวช์กล่าว ผมคิดว่าเรารู้ดีว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้มันมีการพูดคุยกันไปคืบหน้าไปมากแล้ว และผมก็คิดว่ามันคงจะเกิดขึ้นด้วย หาไม่แล้วมันจะมีเหตุผลอะไรกันล่ะที่พวกเขาจะดึงเชงให้มันรากยาวออกมาขนาดนี้ ถ้าคุณรู้อยู่แล้วว่าคุณสามารถที่จะประกาศมันออกมาและยุติเรื่องราวเหล่านี้ทั้งหมด หากมันไม่ได้มีอเจนดาอื่นๆแอบแฝงอยู่ ดังนั้นผมคิดว่าจากสถานการณ์ที่เป็นอยู่ณปัจจุบัน พวกเขาก็แค่รอการประกาศการย้ายทีมของเทรนต์อย่างเป็นทางการออกมาแค่นั้น นั่นแหละคือสิ่งที่มันกำลังจะเป็นไป ซึ่งการที่พูดแบบนี้ออกมา มันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ดีสำหรับบรรดาแฟนบอลของเรานะ แต่นั่นคือความสัจจริงที่ผมคิด หลังจากฟังเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนจากมุมมองของทางปีเตอร์คราวช์กันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้เราจะขยับมาดูคำยืนยันจากปากคำของหนึ่งในนักข่าวที่เรียกได้ว่าเป็นเบอร์หนึ่งของเกาะอังกฤษเลยก็ว่าได้ นั่นก็คือในรายของทางเดวิดออนสตีนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุดเจ้าของฉายาเทพเดวิด ซึ่งปัจจุบันเขาก็ทำงานให้กับทาง The Athletic สำนักข่าวยักษ์ใหญ่ของทางแดนผู้ดีอยู่ด้วยนั่นเอง ก่อนหน้านี้มันก็มีกระแสข่าวลือออกมาอย่างหนักตลอดช่วงหลายวันที่ผ่านมาว่าตัวของทางเทรนต์เองเริ่มจะมีการลังเลเกี่ยวกับอนาคตของเขาหลังจากเห็นฟอร์มการเล่นของทางเรอัลมาดริดที่ตกลงไปอย่างยิ่งยวดในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่พวกเขาปราชัยให้กับทางปืนใหญ่อาร์เซนอลแบบยับเยินด้วยสกอร์รวมสองนัดถึงห้าประตูต่อหนึ่ง หรือแม้กระทั่งการแข่งขันเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา พวกเขาก็ชวดแชมป์โคปาเดลเรย์ด้วยการปราชัยให้กับทางเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาในการต่อเวลาพิเศษไปอีก สาม ประตูต่อสอง แม้กระนั้นตัวของทางออนสตีนก็มีการออกมายืนยันเลยว่า ถึงแม้มันจะเกิดทฤษฎีสมคบคิดออกมามากมายเกี่ยวกับอนาคตของเทรนต์หลังจากเราได้เห็นการโพสต์ต่างๆของเจ้าตัวเอง หรือแม้กระทั่งเพื่อนร่วมทีมของเขาอย่างทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์แต่ข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นนั้น มันไม่ได้เปลี่ยนแปลงสถานการณ์ของทางเทรนต์กับทางลิเวอร์พูลและรวมถึงทางเรอัลมาดริดเลย เพราะสิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้นก็คือการที่ตัวของนักเตะยังคงยืนกรานว่าจะย้ายไปร่วมถิ่นซานเตียโกเบร์นาบิวอยู่ดี เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ได้รับการคาดหมายว่าเขาจะย้ายไปอยู่กับทางเรอัลมาดริดในฐานะนักเตะฟรีเอเย่นต์นะ ออนสตีนกล่าว จากคำยืนยันแบบสั้นๆ แต่ได้ใจความดังกล่าวข้างต้นของทางออนสตีน ซึ่งมันก็จะไปตรงกับสิ่งที่ทางฟาบริซิโอโรมาโนมีการออกมาพูดไปในแนวทางเดียวกันเมื่อวันก่อนว่า สิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องกับตัวของทางเทรนต์ยังคงเป็นสถานการณ์เหมือนเดิมที่เราคาดหมายกันล่วงหน้ามาได้ตั้งแต่หลายเดือนก่อน เพราะแม้ว่าตัวของเขาอาจจะมีการลังเลบ้างเล็กน้อย แต่หลักใหญ่ใจความสำคัญมันยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงไป เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้เพราะอยากจะขอพาเพื่อนๆ ขยับมาดูการออกมาแสดงความคิดเห็นของทางเจมี่คาราเกอร์ อดีตปะการังระดับตำนานของทีมเรากันบ้าง เมื่อเขาได้ชี้ชัดลงมาเลยว่ามันมีอยู่จุดหนึ่งที่ทีมของเราสามารถที่จะพัฒนาให้ดีขึ้นกว่านี้อีกได้ แม้ว่าเรากำลังใกล้จะประสบความสำเร็จในการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมาครองได้อย่างยิ่งใหญ่ในการแข่งขันฤดูกาลนี้เลยก็ตามที นั่นก็คือในแผงมิดฟิลด์ที่หลายคนมองว่าน่าจะเป็นจุดแข็งที่สุดของทีมเราในการแข่งขันซีซั่นนี้เลยก็ว่าได้ แต่ตัวคาราเกอร์กลับชี้ว่าในรายของทางโดมินิกโซบอสไลสตาร์ทีมชาติฮังการีของเรานั้นควรจะพัฒนาฟอร์มการเล่นของเขาให้ดีขึ้นมากกว่านี้ โดยเฉพาะสถิติในการทำประตูและการทำแอสซิสต์ เช่นเดียวกันหากเขาไม่สามารถที่จะทำเช่นนั้นได้ การที่เราจะออกไปหานักเตะอีกคนหนึ่งเข้ามาทดแทนหรือสร้างการแข่งขันแย่งชิงตำแหน่งของเขา ก็เป็นเรื่องที่ทางอาร์เนอร์สล็อตและทีมงานซื้อขายนักเตะของทางลิเวอร์พูลพึงจะพิจารณาให้มีความละเอียดรอบคอบ ผมคิดว่าในจุดของทางโดมินิกโซบอสไลน์นั้น มันคือสิ่งที่ทางลิเวอร์พูลสามารถจะพัฒนาขึ้นมาได้อีกนะ คาราเกอร์กล่าวระหว่างที่เขาไปจัดรายการ The Overlap ผมรู้ดีว่าเขาเป็นนักเตะที่ค่อนข้างจะครบเครื่องและแตกต่างจากคนอื่นๆนะ เขาเป็นคนที่มีพลังงานเหลือล้นมาก แต่เมื่อใดก็ตามที่คุณลองคิดดูว่าอาร์เซนอลมีจอมทัพอย่างทางมาร์ตินโอเดการ์แมนเชสเตอร์ซิตี้เคยมีเควินเดอบรอยน์ในอดีตที่ผ่านมา และเชลซีเองก็มีโคลพาเมอร์อยู่ด้วย ดังนั้นคุณต้องการนักเตะที่สามารถจะทำประตูจากตำแหน่งนั้นได้ สิบห้า หรือบางทีอาจจะถึง ยี่สิบ ลูกต่อฤดูกาล นี่คือจุดที่เรายังสามารถจะพัฒนาขึ้นไปได้อีกนะ ในความคิดเห็นส่วนตัวของผมแล้วผมคิดว่ามันมี สาม ตำแหน่งที่ลิเวอร์พูลสามารถที่จะเสริมเข้ามาให้กับทีมได้โดยตรงในทันที หนึ่ง คือแบ็กซ้าย สอง คือมิดฟิลด์ตัวรุก และ สาม คือกองหน้าตัวกลาง จากนั้นเราถึงจะไปดูตำแหน่งอื่นๆ มาเสริมเพิ่มเติมได้อีกเป็นลำดับถัดไป ไม่ว่าจะเป็นปีกซ้าย มิดฟิลด์ตัวกลาง และปะการังตัวกลาง ซึ่งผมก็เชื่อว่าพวกเขาก็กำลังทำงานในส่วนนี้อยู่ด้วย แต่สำหรับ สาม ตำแหน่งดังกล่าวข้างต้นนั้น เราจะหาแค่คนเข้ามาหมุนเวียนลงเล่นไม่ได้ เราต้องหาคนที่สามารถจะก้าวเข้ามา และพร้อมจะลงเล่นเป็น สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงให้กับทีมได้เลย ส่วนที่เหลืออีก สาม คนใน สาม ตำแหน่งที่เหลือนั้น มันอาจจะเป็นคนที่เข้ามาสร้างการแข่งขันภายในทีมหรืออะไรแบบนั้น ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ กลับมาดูเรื่องราวความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของเกมรุกกันบ้าง มันหนึ่งในนักเตะที่ก่อนหน้านี้ก็ตกเป็นข่าวพัวพันกับทีมของเรามาโดยตลอด ก็คือในรายของทางเรรอยซาเน่สตาร์ดังจากค่ายเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกนั่นเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่ตัวของเขาเองก็ผ่านประสบการณ์ในการลงเล่นในการแข่งขันเวทีพรีเมียร์ลีกมาแล้ว สมัยที่เจ้าตัวอยู่กับทางเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้จึงทำให้เขาไม่น่าจะมีปัญหาเรื่องการปรับตัวเข้ากับฟุตบอลอังกฤษ ประกอบกับการที่ตัวของเขาเองกำลังจะหมดสัญญากับต้นสังกัดปัจจุบันเมื่อมีข้อผูกมัดกับทางบาเยิร์นถึงแค่ช่วงสิ้นสุดการแข่งขันในฤดูกาลนี้เท่านั้น จึงทำให้เราสามารถที่จะไปคว้าตัวเขามาร่วมทีมได้แบบไร้ค่าตัวในฐานะนักเตะฟรีเอเย่นต์ตามกฎบอสแมน ทว่าล่าสุดก็ดูเหมือนว่าเส้นทางการคว้าตัวของทางซาเน่นั้นมันอาจจะต้องถูกยุติเอาไว้เพียงเท่านี้ หลังจากทางคริสเตียนโฟกหัวหน้าทีมข่าวฟุตบอลของบิลสำนักข่าวชื่อดังจากประเทศเยอรมัน ก็มีการออกมายืนยันด้วยตัวของเขาเองแล้วว่า ตัวของทางซาเน่กำลังจะได้รับการต่อสัญญาฉบับใหม่กับทางบาเยิร์นออกไปอีก สาม ปี ซึ่งจะไปสิ้นสุดลงในปี สองพันยี่สิบแปด อนาคตของทางเรรอยซาเน่กำลังจะได้รับการประกาศออกมาอย่างเป็นทางการจากทางสโมสรฟุตบอลบาเยิร์นมิวนิกนะ โฟกกล่าว ดาวเตะทีมชาติเยอรมันกำลังจะปฏิเสธโอกาสในการย้ายไปอยู่กับอาร์เซนอลเพื่อที่เขาจะเดินหน้าอยู่กับทางทีมแอลลิอันซ์อารีนาต่อไป ดาวเตะวัย ยี่สิบเจ็ด ปีจะมีการเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับทางบาเยิร์นไปจนกระทั่งถึงช่วงซัมเมอร์ของปี สองพันยี่สิบแปด เรารู้ดีว่าลิเวอร์พูลเองก็เป็นอีกสโมสรที่แสดงความสนใจอยากจะเซ็นสัญญาคว้าตัวเข้าไปร่วมทีมในฐานะนักเตะฟรีเอเย่นต์สำหรับช่วงเปิดตลาดรอบนี้ แต่เจ้าตัวก็เลือกที่จะฝากอนาคตของเขาเอาไว้กับต้นสังกัดปัจจุบัน ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆวกกลับมาดูเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับหนึ่งในศูนย์หน้าที่ณเวลานี้กลายมาเป็นประเด็นร้อนฉ่ามากที่สุดในสื่อสังคมออนไลน์เลยก็ว่าได้ เขาคนนั้นจะเป็นใครไปไม่ได้เลย นอกจากในรายของทางดาร์วิน นูนเยส ดาวยิงทีมชาติอุรุกวัยของเรานั่นเอง หลังจากเจ้าตัวเพิ่งจะได้ลงสนามในการแข่งขันฤดูกาลนี้ให้กับทีมของเราไปเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าร้อย กับอีก ยี่สิบ นาทีเท่านั้น จากการลงเล่น สี่สิบสอง นัดในการแข่งขันทุกรายการ ซึ่งหากเราดูจากจำนวนเกมที่เขาลงสนามก็ถือว่าเยอะ แต่จำนวนนาทีจริงๆนั้นมันไม่ได้เยอะเลย เพราะส่วนใหญ่แล้วเขาจะถูกส่งลงเล่นในฐานะตัวสำรอง และมีเพียงแค่ สิบเจ็ด เกมเท่านั้นที่เจ้าตัวได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริง แถมส่วนใหญ่ก็ยังถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนามกลางคันไปอีก ล่าสุดระหว่างที่มันเกิดกระแสข่าวอย่างหนักว่าตัวของทางนูนเยสจะถูกขายทิ้งออกจากสโมสร และเราอาจจะไม่มีการส่งเขาลงสนามเป็นตัวจริงตลอดช่วงที่เหลือของฤดูกาลนี้อีกด้วย จากการที่มันมีเงื่อนไขที่จะทำให้เราจะต้องเสียเงินโบนัสเพิ่มเติมให้กับทางต้นสังกัดเก่าของเขาอย่างทางเบนฟิก้าอีก ห้า ล้านยูโร หากเรามีการส่งเขาลงสนามอีกหนึ่งนัด ซึ่งมันจะไปครบตามเกณฑ์ของเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติมดังกล่าว นั่นจึงทำให้ตัวของทางนูนเยสมีการออกมาเคลื่อนไหว และเขาก็มีการโจมตีไปที่ตัวของทางอาร์เนอร์สล็อตในใหญ่ดัชแมนของเราแบบตรงๆ ในการโพสต์ผ่านหน้า X ส่วนตัวของเขา ด้วยข้อความว่า ไม่สงสัยเลยว่าทำไมผมไม่ได้ลงเล่นมากกว่านี้ เพราะในเกมสุดท้ายที่ผมได้ลงเล่นเป็นตัวจริงในพรีเมียร์ลีกทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดี แต่ทันทีทันใดนั้นจุดจุดจุด จากข้อความที่นุนเยสได้โพสต์เอาไว้ในครั้งนี้ เจ้าตัวมีการโพสต์เอาไว้เพียงแค่พักหนึ่งก่อนที่จะลบมันออกไปจากหน้า X ส่วนตัวของเขา แต่แน่นอนว่าบรรดาแฟนบอลและมือดีทั้งหลายก็มีการแคปภาพดังกล่าวเอาไว้ได้ทัน นั่นจึงทำให้มันเกิดการตอบสนองแบบรุนแรงในสื่อสังคมออนไลน์ตามมา อาทิแฟนบอลท่านหนึ่งที่มีการโพสต์ว่า ดาร์วิน นูนเยสเป็นคนโง่ เราเองก็อยากจะให้มันได้ผลนะ แต่มันไม่ได้ผล เขาทำตัวเป็นเด็กๆ และมันไม่คุ้มค่าเลยกับการที่เราจะต้องมาปวดหัวกับเขา เรื่องราวมันก็ง่ายๆแบบนั้นแหละ หรืออีกหนึ่งคนที่ก็มีการโพสต์ว่าหนึ่งวันก่อนการคว้าแชมป์ครั้งประวัติศาสตร์ หลังจากได้รับการสนับสนุนมาอย่างตลอด เขากลับทำตัวไม่เป็นผู้ใหญ่อย่างยิ่ง และมันคือความผิดพลาดของทางดาร์วิน นูนเยสที่เขาสมควรจะถูกขายออกไปเป็นคนแรก เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ ไหนๆก็มีการเปิดประเด็นมาด้วยการเดือดของบรรดาแฟนบอลของเราที่มีต่อการแสดงออกที่ดูเหมือนว่าจะไม่ได้ความเคารพต่อผู้จัดการทีมอย่างทางอาร์เนอร์สล็อตของตัวดาร์วิน นูนเยสกันไปแล้ว เราจะมาเจาะลึกกันต่อเนื่องไปเลยว่าแล้วอนาคตของเขาจะไปลงเอยเช่นไรกัน เมื่อมันก็มีแฟนบอลท่านหนึ่งเอาประเด็นนี้เข้าไปสอบถามกับตัวของทางฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุด โดยเฉพาะอย่างยิ่งข่าวข่าวเรื่องการซื้อขายนักเตะด้วยการโพสต์ข้อความในการถามตอบกับทางโรมาโนว่า คุณคิดว่าตัวของทางดาร์วินนูนเยสจะได้ลงเล่นที่ไหนกันในการแข่งขันฤดูกาลหน้า ซึ่งคำตอบที่ทางโรมาโน่ได้ให้กลับมานั้นก็เรียกได้ว่าสั้นๆแต่ได้ใจความที่สุด ไม่ใช่กับลิเวอร์พูลนะโรมาโน่โพสต์ตอบในหน้าเทรนด์ส่วนตัวของเขา จากคำตอบสั้นๆ ดังกล่าวข้างต้นของทางโรมาโน่ก็เป็นการชี้ชัดอยู่แล้วว่า ยังไงเสียตัวของทางนูนเยสก็จะถูกขายทิ้งออกจากสโมสรของเราไป ขึ้นอยู่กับว่าเขาจะไปลงเอยที่ใดกันที่จะเป็นจุดหมายปลายทางต่อไปของเจ้าตัวต่างหากไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเขาจะได้ลงเล่นกับทีมของเราต่อไปหรือไม่อีกแล้วณเวลานี้
ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูอีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจ ซึ่งเรามีการเกาะติดกันมาโดยตลอด นั่นก็คือความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ในตำแหน่งปะกลางตัวกลางของทีมเรา หลังจากคนที่มีข่าวพัวพันหนาหูมากที่สุดก็คือในรายของทางดีนฮุยเซนปะกลางตัวเก่งจากทางสโมสรเดอะเชอรี่บอร์นมัธนั่นเอง ล่าสุดทางเดอะบูทรูมสื่อชื่อดังก็มีการระบุออกมาว่า ในตอนนี้แหล่งข่าววงในจากทางภายในสโมสรบอร์นมัธเองก็มีการออกมายอมรับแล้วว่าลิเวอร์พูลของเราเป็นตัวเต็งที่จะได้ตัวนักเตะรายนี้ไปเสริมทัพ แม้ว่าปัจจุบันดีลมันจะยังไม่เสร็จสิ้นก็ตามที แต่พวกเขาก็มองเห็นแล้วว่ามันมีโอกาสสูงมากที่จะเสียนักเตะรายนี้ออกจากทีมไป ตามเงื่อนไขค่าฉีกสัญญาที่พวกเขามีการระบุเอาไว้ที่ ห้าสิบ ล้านปอนด์และสโมสรที่มีโอกาสจะได้ตัวนักเตะมากที่สุดก็คือทางลิเวอร์พูล จากข่าวดังกล่าวข้างต้นก็ถือได้ว่าน่าจะเป็นเรื่องดีสำหรับแฟนบอลของเราเราหลังจากก่อนหน้านี้มันก็มีหลายสโมสรเหลือเกินที่พยายามจะไล่ล่าลายเซ็นของนักเตะรายนี้อยู่ด้วย
แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง เริ่มแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย และเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ